สวัสดีครับผม ผมกบน้อยโคกโยกครับผม ป๊าโต บ่าเห็บตกแหละ เจอพายุแหแล้ว ตกขนาดเลยวันนี้ โอ้ พายุเข้าครับ พายุเข้า แรงขนาดเลย หลังคาฮั่ววันนี้ เจอบ่าเห็บ สุดยอดเลย โต ป๊าโต ลมแต๊ลมว่า ฝนตกอี้นี่ เห็ดถอบที่จะออกละ เห็ดถอบจะอย่างนี้ละนี่ เก็บเห็ดถอบแล้วเนาะ ตกขนาดนักเลยวันนี้ ป๊าโต พายุเข้าวันนี้ บ้านป้อแม่ปี้น้องเป๋นใดพ่องครับ หรือบ้านผมลมขนาดเลยต๋อนนี้ บ่าเห็บกั๋นนักขนาดเลย หลังคาก็ฮั่วต๋อนนี้ สุดยอดเลย ข่าวๆ คืบหน้าจะใดเดี๋ยวเอามาแชร์หื้อฟังเนาะ แชร์หื้อกั๋นผ่อเนาะ